ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ก็เลยอีกช็อตนะครับโอ้โหแอะเอาเฮ้ยตายเมื่อไหร่วะ อ่ะลง YouTube เลยครับ เลยเหรอ โอ้ยแหลกขนาด อ่ะ เฮ้ยโอ้โหครับวันนี้พี่ไหมครับโอ้โหเราจะมาทดสอบกันว่าตัวจะโดนจะลดกี่หรือตายเลยนะครับเราจะมาทดสอบกันครับ เอ้ยลองนะลองนะกดซ้ายกดซ้ายอะ เฮ้ยกดซ้ายแล้วทำไมค้างวะ อยู่ใกล้ๆหน่อย ไอ้ โคตรแหลก กดละ แน่แล้ว บนหัวตายครับ บนหัวตาย เอ๊ะ โอ้บนหัวตาย นั่นไง มาแล้ว เข้ามาปั๊บแหลกปั๊บ โอ้สุกัดเอ้ยอ่ะรอบตุยครับโอ้โห อ่ะลง YouTube ลง YouTube เอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน กินข้าวแม่เรียก น้องเรียกน้องเรียก ครับหลังจากนั้นก็คิวผมไปหลายครั้งว่าผมไม่รู้ น่าจะคิวหลายครั้งโอ้ แถมเพนไม่โอ้ยอะไรวะเนี่ย จะตามไปเฮ้ยแข่งแคลนยังวะ แคลนเมื่อกี้คือแคลนนะครับ แคลนผมชื่อ Facebook อ้าวยังเหรอ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไม่มีอะไรครับแค่มาบอกว่าเฮ้ยพระอาจารย์เนี่ยโดนหัวเดทเลย แม่งอะไรวันนี้ เนี่ยของใหม่ของใหม่ของใหม่ที่จริงปืนเนี่ยเป็นลูกโม่เนี่ย สองอันนะ ถ้าที่ผมเห็น แล้วปืนนี้ก็ไม่เห็น เห็นแต่คนยิงแต่ว่าไม่เคยถือปืนนี้เคยแล้วไม่ใช่สามัน อ่ะยศก็เท่านี้มันให้สมัครใหม่ไม่รู้ไปไหน งั้นช่างมันครับขอบคุณครับที่รับชมดีครับผม